สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วครับ เขยเซกาพาชม นะฮะช่องนี้จะพาไปชมกันว่าไปที่ไหนกันวันนี้ วันนี้เป็นวันหยุด ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ เขาอีโต้อ่างเก็บน้ำจักรพงษ์นะครับ ไปดูกันว่าจะมีอะไรเพราะวันนี้จะมีทริปเที่ยว ทำบุญ หลายๆอย่างเพราะว่าห่างเหินกันมานานตั้งแต่มกรายังไม่ได้ออกไปไหนเลย นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่า มีอะไรกันที่ไหนกำลังจะเริ่มเดินทางกันครับผม เย็น ฝากดูด้วยเด้อ ฝากดูด้วยนะ เนี่ยถ่าย
ไปไป
ไปไป อ่างเก็บน้ำ
เอาไปดูหมูปิ้ง
เออ ไป
ทำไมพ่อไม่ใช้เนี่ยได้คลิปได้คลิปถือให้
อืม พอแล้ว มันจะมี ใกล้ถึงแล้ว ด้านซ้ายจะเป็นเอ่อ อะไรนะ แหล่งท่องเที่ยวเหมือนกัน สนามยิงปืน เราเพิ่งผ่านตัวเมืองปราจีนมา ประมาณสิบโลสิบกว่าโลได้นะ ค่ายพรหมโยธี แต่ใกล้แล้วครับตอนนี้วิ่งเร็วไม่ได้เพราะว่า ทางเร็วเราอยู่ข้างหน้า เนี่ย ป้ายกองพัน เบลอเลยครับทางที่เราจะเข้าไปในอ่างเก็บน้ำ นะ กองพันปลาจีน ไม่ได้เป็นปลาจีนนะ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ชื่อปลาจีน นี่แอดอิโต้ นะฮะใกล้แล้วครับ
เลี้ยวซ้าย
เราก็คงไม่เลี้ยวขวาแล้วครับ อ่าถึงแล้วนะถึงแล้วต่อไปเราก็จะเข้าไปข้างในกัน อืม
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
เท่าไหร่นะ สองจุดห้า
สอง น้ำตกของ
ทางเข้าก็จะแคบนิดนึง เอ๊ะเมื่อกี้หน้าค่ายอยู่ไหนเนาะเห็นไหม เขาบอกมีมีตลาดหน้าค่ายแล้วอยู่ข้างในนู้นเลยบอก
ไม่เห็น
โอ้อยู่ทางนู้นเลยตรงตรงตรงเวียนเมื่อกี้เนี่ย นะ มีป้ายหาง่ายครับ จริงๆเมื่อกี้น่าจะถ่ายสดๆอันนี้ด้วยเนาะ ใกล้ถึงแล้วครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
อ่าเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาถูกต้องครับ ใช่ไหม
ใช่
อ่างเก็บน้ำจักรพงษ์
อ่า ถึงแล้วครับ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
เออ
เลี้ยวขวาก่อน
ก็นี่ไง
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
ก็คนจะเลี้ยว อันนั้นทางไปนู่นไงไปเนินไง
เอาพวกหลบสิคะนี่นอนสบายเลย หลบค่ะ
เลี้ยวซ้าย
เอ้ยไม่ใช่เลี้ยวไปทางนู้นเหรอวะ เนอะ
แล้ว
ใช่ไหม
อันนี้ถูกแล้ว
เอาบอก ใช่เหรอลูก
ใช
พ่อจำได้ว่าพ่อมันจะไปทางเขื่อนนี่นะเห็นไหม
่
เราจะไปทางนู้น
เนี่ยมันบอกเนี่ย
จี พี เอส พาไปไม่อ่างอ่างจริงๆ
งอนพาลงไปอ่างเลย
อืมมันจะพาไปลงไปอ่างนู้นเลยไง ลงนิดนึงครับ จี พี เอส จะให้เราไปลงในอ่างเลยครับ อ้าวอ้าวอ้าวพา โอเค
เขาบอกกูศาสตร์
ไปได้ทางนู้นเพราะว่าเราไปเที่ยวรอบอ่างได้เดี๋ยวตรงไปทางนู้นเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวกัน เดี๋ยวเราไปติดต่อสำนักงานกันก่อน อ่ะไปเดินพิศวงนะไปทางนี้เส้นนี้น่าจะ
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
มีทะเลด้วย
นี่ที่กลางเต็นท์เห็นไหม เห็นแล้วอ่างเก็บน้ำโอ้อย่างอย่างกับทะเลเลยครับ
สวย
นะฮะเดี๋ยวเราไปติดต่อสำนักงานก่อน ว่ามีคนมากางอยู่
ดีแล้วคนไม่ค่อยเยอะ
นะดูแล้วบรรยากาศ ใช้ได้ ไม่รู้จะให้ไปซื้ออะไร เดี๋ยวสักครู่เราไปติดต่อที่สำนักงานกัน
รถก็เข้ามาเยอะแล้วนะเนี่ย
ไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วก็ไปดูว่าเราจะกางกันตรงไหน
เนี่ยกางเต็นท์
มาถึงนี้เริ่มจะหิวข้าวแล้ว แล้วเอาบัตรประชาชนไปลงทะเบียน
โอ้ คนเดียวเหรอ
เอาจะไปลงกับทุกคนได้ที่ไหนล่ะ เปลืองกระดาษ
อีกสามร้อยเมตรกลับรถ
ไม่เป็นไรหรอกไม่บอก ถึงแล้วครับเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันก่อนปุ๊บแล้วก็ ไปหาที่กลางเต็นท์
เนี่ย
อืมไป ไปไปหาไปดู ดูไป บรรยากาศ มีปั่นในป่าด้วยครับ ปั่นนี่คืออะไรรู้ไหมฮะ น้ำปั่น จักรยานปั่น ร้านกาแฟ
เนี่ยกาแฟ
นี่ร้านกาแฟเห็นไหม ดูที่สุดในในในย่านนี้ครับ
ขอคาปูขอเอสเปรสโซ่แก้วหนึ่ง
มันมีจุดมีจุดทิ้งขยะ โอ้มีร้านค้าด้วยครับ จุดล้างจานอย่างนี้ก็มีเออเขาทำใหม่มีจุดล้างจานอย่างนี้ที่หนึ่ง ห้องน้ำก็ไม่มีแล้วนะ ตกลงยังไง
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ห้องน้ำอยู่นี่ไงคือที่พี่บอกเนี่ยเออนี่ห้องน้ำแล้วตกลงจะจะกางตรงนี้ด้วยยังไง
นู่นเหรอ อ๋อ เนาะแถวนี้ก็ได้มั้งเนี่ย
ฮะ
กลางตรงนี้ไหมล่ะถามพ่อใหญ่กลางตรงแถวตรงนี้ไหม ลงไปดูก่อนก็ได้ลงไปเดินดูก่อน
ลองเดินไปดูก่อน เดินลง มาถึงแล้วป่าในเมืองเมื่อกี้ทางนี้ก็เข้าได้เขาไม่ให้เข้าใช่ไหม นี่ทางออก ป่าในเมือง บรรยากาศเหมือน หนูพระองค์ใหญ่เห็นไหมนั่นน่ะ มองยังมองเห็นชัดแจ๋วเลยเนาะ อยู่ใกล้ๆเองนะ นั่นแหละพระองค์ใหญ่นะซูมได้ไหมคิง ซูมได้ไหมลูกนั่นน่ะ
ยังมองไม่เห็นเลย
หรือไม่งั้นคิงก็ต้องลงลงไปถ่าย นั่นแหละมองไม่เห็นเลย แต่จริงๆน่าจะกลางฝั่งนี้เนาะ ครับ มาดูบรรยากาศในอ่างเก็บน้ำ นู่นฮะ พระองค์ใหญ่ที่ว่า เราจะขึ้นไปไหว้กัน รอบด้าน บรรยากาศเต็นท์ สองหลัง น่าพรุ่งนี้น่าจะไปนะพระองค์ใหญ่บนภูเขา เราซูมได้เต็มที่เท่านี้แหละ วันนี้คนกลางเต็นท์ค่อนข้าง ปานกลางนะฮะ เหมือนกำลังจะเข้ามาทีละเต็นท์สองเต็นท์ เพราะว่าอาทิตย์นี้จะหยุดกันสามวัน เราจะคิดว่าคนจะเยอะนะครับเลยรีบมา ปรากฏว่ามีกลางแล้วเมื่อคืน สามสี่หลัง เราก็จะถ่ายเฉพาะบรรยากาศในอ่างเก็บน้ำให้ชมกันนะ ตอนแรกว่า จะไม่กางบริเวณแถวๆนี้นะฮะ คือกลัวฝนตก ทีนี้ด้านในเนี่ย มันร้อนไม่ลมมันยังไม่ผ่าน เลยตัดสินใจมาพากันมากางกันตรงนี้หมดเลย ลมดีมากครับ เช็คดูว่า แรงไม่แรง ครับเดี๋ยวมาพบ เนี่ยไม่มีอะไรมาก นะฮะ ผู้เฒ่าก็เฒ่า เด็กน้อยบ่มีครับวันนี้
เอายาย เอาหายายอยากโซ่ยยังก็โซ่ยไปเลย
บรรยากาศค่ำคืนก็เป็นอย่างนี้ธรรมดานิดนึงครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรมั่ง ดูเมนูวันนี้มีนี่นี่ปลาทูเพิ่งไปตกมาเมื่อเช้า
ตกมาจากบ่อบ่จ้า
อ่างเก็บน้ำ
ลงทะเลได้ปลาทู
อ่า นี่ปลาหมึกแห้ง
ใครตัว มื่อน่ะไปนครนายกอัน
เนี่ย
ตกอันปลานิ่งกับกุ้งเผา
มีปลาหมึกด้วยเนี่ยจากในอ่างเก็บน้ำ
เออเป็นไปกินย่างดีเออ เบ็นไปกินพ่อเว้ย
กุ้ง
โอ้ยอย่าตัวชอบว่ะจากอยู่ว่าซื้อมาแต่ใส่ตลอด
เนาะ
ไอ้คิมตกได้เพิ่นว่า
มามา
ไงก็ค่ำคืนนี้ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ครับ เอาเนาะ
หกโมงเช้านะครับ พระจันทร์ตอนช่วงเช้า บรรยากาศช่วงเช้าครับ